สวัสดีครับวันนี้เชฟมาตัดตองนะครับวันนี้ตัดตองโชว์ครับผมเชฟยิ้มแล้ว
ดู อันนี้ก็ นี่ลองเล่นๆนะ เดี๋ยวไปแข่งตัดตองเท่าไหร่เนี่ย
นี่ตัดแบบอะไรครับแนวญี่ปุ่นหรืออะไรครับ
อันนี้เอาแบบสไตล์ เชฟเด่นเชียงใหม่
นี่ รักเดียวใจเดียวนะลูกพี่ผมอ่ะ
ครับโอ้ขอบคุณนะครับรักเดียวใจเดียวครับ
<laughs>
ตังกูมีไหนเนี่ย เชฟอะโอ้
จ๋าทำไมเหรอจ๊ะ ทำไมพี่เหรอจ๊ะน้อง
มาแล้วครับผมมาแล้วครับหนึ่งลายครับ สวยครับสวยครับ
ไม่มานี่จะสู้เด็กไม่ได้แล้วนะรุ่นยาตีนี่3 คน 4 คนนี่สุดยอด เดี๋ยวนี้สู้สาวๆไม่ได้ละ รุ่นยาตีหมดเลยนะ อะไรอะ อะไรอาชีวะเหรอ
อะไรอาชีวะ
อาชีวะเรื่องวค แค่
หัวคอก็วิไลก็วิไลครูอ่ะ อาแคท ให้เกียรติเชฟหน่อยสิจ้า
ดู นี
เหมือนหน้าตาเลยครับโอ้ย
่ ดูหน้าตาหล่อเหมือนกันเลยโอเค
ใช่ไหมเชฟ
ครับบ๊ายบาย